กับสวัสดี FC นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะวันนี้นะครับมีเวลาว่างก็เลย ปล่อยคลิปนี้ออกมานะครับเป็นคลิปของลาวสตาร์นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะ ผมห่างหายจากลาวสตาร์ไปนานนะครับเนาะลองสังเกตดูนี่ลาวสตาร์นี่ เวลาที่เราจะ จับจ้องจริงๆจะไม่ค่อยมานะผมก็เลยเสียวๆลาวสตาร์นะครับ วันนี้ลองมีเวลานะลอง คิดสูตรมาให้นะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับลาวสตาร์ช่วง 15.45 น.แล้วก็ มีลาวสตาร์ VIP ช่วงดึกช่วง 22.00 น.ให้ นะครับจะมี 2 แนวทางนะลาวสตาร์ธรรมดา 15.45 แล้วก็ลาวสตาร์ VIP 22.00 นะครับสำหรับใคร ที่คุ้นเคยก็จะทราบดีแต่ถ้าใครที่ยังไม่คุ้นก็ ลองศึกษาไปดูนะครับลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นไปที่ ตัวนี้ นะครับก็คือ เด่น 8 9 นะครับ2ตัว 8 9 ตัวเจาะ นะครับ ตัวเจาะลาวสตาร์นะ 80 81 นะครับ 90 91 นะครับ อันนี้คือตัวเด่นเลยก็คือ 80 81 90 91 เน้น4ชุดนี้นะครับ ส่วนตัวรองนะครับก็คือให้จับรองไว้นะกันหลุดนะครับรองนี่อาจจะเยอะกว่าเน้นนะครับเน้นผม4ชุดนะ ตัวรองก็จะมีให้5ชุดนะครับ5ชุดก็จะเป็นรวมกับตัวเด่นก็จะเป็น9นะครับสำหรับลาวสตาร์นะ รองไปที่อะไร86 87 96 นะครับ 97 ตกขอบไหมไม่ตกนะ แล้วก็ 89 นะครับตัวมันเองด้วยนะอันนี้คือตัวรองนะครับส่วนตัวเน้นผมเน้นอยู่4ชุดก็คือ 80 81 90 91 นะ ชุด3ตัว นะครับ ชุด3ตัว จับ ไปที่ 890 เม็ดเดียวนะครับ นะผมจับ 890 ให้เม็ดเดียว นะครับชุด 3 ตัวแตกนะส่วนทีนี้มาดู ลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ช่วงดึกถ้าใครชื่นชอบนะผมให้เด่น ไปที่ตัวนี้นะครับก็คือ เด่นวิ่งรูดนะครับ7กับ8นะครับ7กับ8มาดูชุดตัวเน้นนะครับ74 75 76 84 85 86นะครับ อันนี้คือชุดเน้นเลยนะครับ6ตัวนี้นะ74 75 76 84 85 86แต่ถ้าหลุดจากนี้มันจะมีตัวรองไว้ก็คือ รองกันไว้นะครับ ก็คือ 79 70 89 80 อันนี้คือตัวรองนะครับสำหรับ ลาวสตาร์ VIP จะเด่นอยู่ที่ 6 ชุดนี้คิดว่าน่าจะมานะครับเด่นที่ 6 ชุดรองที่ 4 ชุดนี้ก็คือกันหลุดนะครับ 79 70 89 80ตัวเน้นจริงๆนะครับมีชุด 3 ตัวให้ไหม ชุด 3 ตัวนะ แป๊บหนึ่งจะจับชุด 3 ตัวให้นะครับ 3 ตัวจะได้ตัวไหน 3 ตัวผมชอบตัวนี้ ใช่ไหม ขอจับชุด 3 ตัวชุดเดียวก็คือ จับตรงไหนดี มองเห็นไหม3 ตัว ตรงนี้ก็ได้เนาะ3 ตัวแตกนะครับ7 8 6 <laughs> 7 8 6ชุด3ตัวนะครับเม็ดเดียวเนาะ7 8 6อันนี้890อันนี้786นะครับ เน้น6ชุดนี้เลยนะครับเน้น6ชุดน่าจะมีมานะครับ86 76 86 76 74 84อ่ะผมเน้นอยู่ 4 ชุดนี้นะครับ 6 ชุด แต่ตัวที่ 6 ชุดนี้ผมว่าน่าจะมีสักชุดหนึ่งเข้าเน้นให้ตรงนี้ 74 76 84 86 นะครับ อันนี้คือชุดเน้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เน้น 4 ชุดเหมือนกัน 3 ตัวแตก 890 อันนี้ 786 นะครับสำหรับ ครั้งแรกที่ลงลาวสตาร์วีกับลาวสตาร์เคยลงบ้างนะครับ ไม่ใช่ครั้งแรกก็แล้วกัน เคยลงบ้างแต่ว่าประปรายนะครับเนาะบางทีผม อัดคลิปไม่ทันนะ <laughs> ผม ปกติผมจะให้ในกลุ่มไลน์นะครับ ในกลุ่มไลน์เนาะแต่กลุ่มไลน์ช่วงนี้ เห็นพอถ้าแนวทางไม่มานี่ผมจะไม่ค่อยอยากจะลงให้นะก็คือกลัว ไม่มากันนะครับ ก็วันนี้ลองดูนะครับลาวสตาร์ VIP นะครับ ช่วงนี้เห็นเดินดีนะครับเนาะ ลองนะลองตามนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โอเค โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ